โชว์โชว์
สวย อ๋อสวัสดีค่ะพี่น้อง กระเทียมป่าอเมริกาปีนี้ สุดยอดเลย มาเก็บทุกปีบ่เคยเห็นมันขึ้นหลายขนาดนี้ ขึ้น ป๊าด หลายอีหลีแหม เก็บจั่งใดเบิด อยู่บนเขาค่ะพี่น้อง ขึ้นบนเขาพุ่น พุ่นน่ะ
โอ้ยมันเปลี่ยนวิดีโอใหม่เลยเว้ย
ฝนก็ตก โอ้ย ประเทศอเมริกา ถือมีดเข้าป่าบ่ได้เลยมีดนี่
ฮะ มีดหั่นสเต็กพร้อม
มีดหั่นสเต็ก บ่ได้เด้
โชว์กำโชว์กำก่อนสักกำหนึ่งก่อน
เดี๋ยวหาหม่องงามๆก่อน เอ้ย บ่เคยเก็บกระเทียมงามขนาดนี้เลย
เนาะเนาะเพิ่นให้เพิ่นเว้าคือจังเพิ่นเคยมา
เอา เคย
เนาะน้ำเขาเสย
เนาะ เออนี่ดูดู
โชว์โชว์
สวย แบบบ่มีบินเลยสวยมาก
ใช่ แบบออร์แกนิกครับ ไม่ใช้ปุ๋ยหมักไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่ง
หัวเพิ่นคือสิคักเนาะ อากาศก็เย็นๆฝนก็ตก
ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอิหยัง
Ramp
Ramp
Ramp or wild garlic เนี่ยต้นน้อยๆนี่บ่แม่น
อ๋อ garlic เลยนะ
ฮะ
เออสมพ่อเออเฮาจังเอิ้นกระเทียมเนาะอ๋อนึกว่ามาตั้งชื่อเอาเองนะ
กระเทียมป่า เก็บไปเดี๋ยว
ไหนโอ้โหดูครับหนึ่งถุงปุ๋ยครับ
พอแล้ว เอาอีกบ่เอาอีกมาเอาอีกสักบาทก็ได้เอาอีกสักบาท
แล้วแต่
สิเล่าเอาบ่ได้เด้มันมีต้นสิมันบ่แม่นอยู่ เออถึงหม้องนี้แล้ว
ตอนนี้ พากย์เสียงแบบสารคดี
พากย์รถ
<laughs> บักแบกิว
พากย์รถ เอาม่วนๆเลย
โอ้แม่สาวน้อย
บ่น้อยเด้อ
เจ้ากำลัง เก็บกระเทียมป่าอย่างเมามัน นี่จะเอาไปกินหรือจะเอาไปทำอะไร
โอ้ยปวดเอว เก็บจนปวดเอวติ
โอ้ ไม่เคยกินแล้วอย่างนี้ เขาอยากล้างผลาญ
โอ้ยกินกับตำบักหุ่งเนาะบางเว้นนี่
นะ
สุดยอดเลย จอยสิได้ตำบักหุ่งซุมื้อแล้ว
ไอ้นิ้วเขาเล่นเมื่อกี้
โอ้ย คักเก็บแบบสะอาดฝนก็ตกมาล้างพอดีเลย โอ้ย ปวดเอวเลยนะ สเต็กบ่ ผัด
เป็นยังไงยายจอยทางโน้น
ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแซ่บ
ไหน โอ๊ยไปเอาตรงนู้นไม่อยากลงไปแล้ว
หากินหมันไหมทางโน้น
มันลม
มันบ่มาเต็มกระเป๋าแล้ว
เต็มแล้วเดี๋ยว
เก็บจนปวดเอว
เดี๋ยวเบรกหน้ามาเดี๋ยวมันไม่มีอะแมว มีคนรู้เยอะไหมนี่
บ่ ดูเยอะบ่ได้
บ่
เขามาหากิน
เหรอ
ว่า ตำรวจป่าไม้สิมาไล่ได้คนมาเก็บหลายๆ เอาวะ
ของป่าไง
โอ้ยเนาะว่าตำรวจป่าไม้เป็นอะไร
เดือนหน้าแล้วเขาจังสิเริ่มเพราะว่ามันช่วง hunting season เขาล่าไก่งวง
โอ้เขาจะกั้นเขตเลยป่ะ
เขาจะลาดตระเวน ตำรวจป่าไม้
อ๋อ กั้นเขต
เขาจะมาขับรถเบิ่ง
มันอันตรายไง จ๊ะเอ๋อ้าว
โอ้ยฝนตกใส่ลมหลากสากเลย
นะครับเนาะ
ตรงนี้ มันว่าเขาล่ม มันว่าเกี่ยวเขาเลย
เอาหญ้าไปให้งัว
เกี่ยวหญ้าให้งัว
หมามันมักมันนี่ ให้มันกินมันก็น่าสิมักอยู่เด้ หรือจังไหนเขามีแนวคลำมันบ่ว่าอย่าให้มันกินไปทั่ว
มันก็มีแนวเขาล่ำอยู่จ้ะ ตกหญ้าหางหมาสิ โอ้ย
เป็นไง ว้าย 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 อุ้ยบอลหันที่หลายจ้ะวะ
ไปยังวะ เดียว
งัดงัดงัด
อู้แล้วได้ได้หลายดอก
อ๋อแสดงว่าตรงนี้นี่เป็นตรงที่ใหญ่กว่าหมู่
ไหน ถุงอันนั้นใหญ่ก็มู
โอ้เต็มก้อนหมู่เลย
เอาอีกกี่บ่ไปเอาถุงมาอีกนะ
อ๋อ
ไว้เถอะนะ
พอแล้ว
เอาไว้เที่ยวหน้านั่นแหละโอ้
เถอะนะที่พาคนมาเก็บไหม เถอะนะที่พาผู้สาวมาเก็บไหม
ตาย
พาสระมาเก็บไหมเถอะนะ
เออซาลาเหรอ
ซาลาซาลา
เต็มแล้วเหรอ โอ้ย
ยาก
ว่าสิชวนไปอยู่ โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ สวยกอหนึ่งนี่ก็โอ้โหเยอะมาก เอ้ย เพื่อเวลามาเอา หัวมันเป็นยังไงล่ะเนี่ย